คนอื่นม่วนอยู่ใน ส่วนกูมานั่งเฝ้าอีกระเทย เน่ามึงเอ๋ย สภาพล่าสุด ลุกขึ้นมาได้แล้ว มึงโอเคขึ้นยัง หึ
เมาชาพี่น้องเอ้ย
อีสันดานมึงเอ้ย จั่งแม่นมึงฮอดมึงหิว
อยากนอนติเจ้า
คนอื่นน่ะสิ อันคนที่แบบว่าเขาฮู้ว่าเฮากินอันเบียร์กินหยังน่ะ เขาสิว่ามึงน่ะบ่ได้เมาชา ไปเบิ่ง ไปรีเบิ่งใหม่อยู่คลิปอันช่องบ่าวฝั่งลาวพี่น้อง เห็นอยู่บ่วะ ก็บ่ฮู้คือกัน อาการล่าสุดตอนนี้นะ บ่าย 2
ไปครับจอย
หนาวมึง ตี 2 ตอนนี้นะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพี่น้อง บาดแจ้งสิสัมภาษณ์มันใหม่ อัปเดตอาการ
จอยครับ ป๊าดโต
หืม
สภาพนางกลับจ้า
กลับบ่ เลิกแล้ว
เลิกแล้ว เลิกแล้วแต่ยังไม่เลิก
เอาจากกระเป๋ากูนะ
นี่กระเป๋ามึงนี่ นี่ไม่เห็นติ
เอ้า มันยังบ่ได้ลืมเนาะ
โอ้ย ตาดิ
ใส่แพ้ซันเดย์ถือเอาไว้ใส่แล้วบัดนี้
เอาไม่ใส่
เอ้า มาลงส่งเสียง เอ้า อีห่ามึง
เอาไปไปไป
แพ้ข่อยนั่น ขอเซ็นอยู่
เอ้า เนี่ย เท่มึง
อิหยังของมึง
อ่ะ กระเป๋าเธอนี่
แสบตาเด้
กระเป๋าเธอนี่
ตี 2 ตี 2 กว่าพี่น้อง กลับมา มันเป็นอะไร โอเคแล้ว
เวลากินเข้าไปแบบมันมึน มันเมื่อย คือใจขาดนะ
จนใจอยากหลุดอยากขาดพุ
ง่อยออกฮอดนะเนาะ มันสิแก้เสือหมดแล้ว
มึงเป็นหิวชามาแต่ไส บอกมึงเคยกินบ่
ก็เคยกินอยู่
มึงเคยหูดกินแบบนั้น หูดกินกับมึงก็สิกินยอดมันบ่จัก อันนี้ขี้มัน มึงเข้าใจอยู่ ขี้มันแบบที่มันขี้แก่มันนั่น
กินเข้าไปว่า
มันออกฮ้อนเบิดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ตีนยันหัว คิดว่ามันสิตาย มึงฮู้เมื่ออยู่แม่มึงด่านะ โอ้
ตอนนั้นบ่ฮู้เมื่อ
ฮู้เมื่อตอนแรกมันน่ะ ตอนนั้นแรกๆ นะ
เนาะ ว่ากัดมือเจ้าของ
กัดมือ อีเวรมึงเอ้ย
โพดโพ
กูโลดสิเต้นก็บ่ได้เต้น แล้วเที่ยวแต่ออกมาส่องเบิ่ง อีตายดับมึงเอ้ย เต้นก็บ่เป็นเต้น ไปเปิดประตูขึ้น
ปวดหัวเลย กินเข้าไปว่า โอ้ย
หลายคนก็สิว่ามึงเมาอย่างอื่นหาติ แท้ๆ มันเมาชา มันกินชา ตอนกินหมูกระทะนั่น มันอันตักชาแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็หูดกินหูดกิน
กินชาแล้ว
มึงไปหานอน ในมื้อเช้า มื้อเช้าสิอัปเดตอาการมันใหม่พี่น้อง มันสิเป็นแนวใด บ่ให้มันเมือ มันเมา จนมันเมือนอนผู้เดียว มันสิตายผู้เดียวมันน่ะ ให้มันนอนอยู่นี่
หนาวเด้
หึ มึงหนาว บ่ หนาวติ
ร้อนนะ
ปู ขึ้นไปปู ขึ้นไปโลด เวรมึงเอ้ย ฮะ
มันพวง
กะเบิดพวง มึงกินจักพวง ตั้งหลายพวง เดี๋ยวกูสิไปรีเบิ่งคลิปใหม่ว่ามึงกินจักพวง
ว่ากินไปว่ามันออกฮ้อนแล้ว ปิดคันไปบ่ดี
ย่างบ่ได้ ลุกบ่ได้เลย
อยู่แต่หม่องเก่านะ
มันมีแบบสุดมาไหนสิ
มึงยังบ่จักฤทธิ์ชา กูแฮ่งก็เคยเมามา ขนาดกูซดแต่น้ำมันซื่อๆ น้ำต้มเป็ด มึงอีหยังพาไปกินอันฮอดอันขี้มัน
คือใจจะขาดเนี่ย
โอ้ คือใจจะขาด มึงละมึงจื่อบาดนี้นะ กูบอกโลด
อ้าวว่า แต่ว่า โอ้ เฮ็ดอีหยังคือคันวะ
หามึงเซาฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้
ใครแน่
ไป ไป ไปหานอน
ว่าชานะว่ามีแฮงหยัง
โอ้
ไป ไป ไปหานอน ไป ไป
ไป เออ สิไปหาอาบน้ำซะก่อน โอ้ จะแม่นสาด ม่วนก็บ่ได้ม่วนดอกพี่น้องเอ้ย ม่วนก็ฮ้องบ่ได้ม่วน เที่ยวแต่ออกไปนั่งเฝ้ามัน ไปถามอาการมัน อีตาดับมึงเอ้ย หาอาบน้ำนอนดีกว่า จะตี 3 แล้ว พรุ่งนี้ดำนาต่อ <laughs> ลงมาที่ทุ่งนาพี่น้อง ตอนนี้เฮาเล็งหาอีจ่อยอยู่ว่ามันอยู่ในไส บ่าวต้า บ่าวไซ บักดำ แม่น้องเดือน แม่น้องไข่ดาว น้องออน อีทอน อีเอื้อย อีหมี บ่ อีจ่อยอยู่ไส
ว่าลงมาแล้วก็กูฮ้ายมึงอยู่เดี๋ยวนี้ พามันไปละขาดการขาดงาน
ฮะ มันไปไส
ลงมา มันละเลอเละๆ แล้วมันขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ลงมาแล้วมันถามหาโทรศัพท์ ขึ้นเมือ
หือ เดี๋ยวนี้ได้ เอ้า
กูฮ้ายมึงอยู่เดี๋ยวนี้ มึงบ่ได้ยินติ
อีจ่อยนั่นได้
พามันไปขาดการขาดงาน
บ่ อีเอื้อย อีเอื้อย
ผู้ชาย ตอนนี้กำลัง
ว่าแนวใด
ได้ไปตามมันซ้ำ พี่บอล นางตื่นมานางยังบ่เบื่อบ่เซอยู่ เพราะว่านาง
มึงบ่ได้โทรหามันบ่ อีเน่ามึงเอ๋ย สรุปแล้วจบ จบ บ่าวบอย รีวิวผู้ส่งแดงให้เบิ่งแหน่จ้า เด้นะ ผู้ส่งแดงน่ะกำลังขาดนา มันเป็นบ้าบ่วะอีจ่อย ซ่ายังบ่ได้เบิดฤทธิ์บ่
เข้าคำโฆษณา
เอาก็อีตายดับ อีตายวาย มึงเอ๋ย
คำโฆษณา สัญญาณบ่มี
ไผมานะ
สาวลอยบ่
สาวลอย
แม่นบ่
หลานสาวหลานเขย มาดำนาซอย จักสิเป็นอันใดละเจ้าเอ๋ย นาพนาอัน จูบ
ย่านหญ้าบ่ให้เว้า
กูโลดเล็งตั้งแต่เฮิงแล้ว แนมหาอีจ่อย
บ่เห็น เล็งแนวใดก็บ่เห็น
อีเวนตายซาก อีตายเน่ามึงเอ้ย
เอาลงมาเด้ เอาคาดเอาอันนี้ลงมาแล้วก็
สรุปก็คือ มันนอกพี่น้อง ยังบ่ได้ฟื้นอยู่เดี๋ยวนี้ จบค่ะ
บ่ไหว เจ้าเอื้อยนี่น้อยก็
พี่น้องเอ้ย กะว่าสิลงมาถามอาการมันแหละเป็นแนวใด ผัดว่า อีจ่อย อีนาวมึง อีนาวมึง ห่วย กระเป๋าไผสูคือหลายแท้ แต่ว่ามื้อเช้านี่นะมันขนของลงมาอยู่ได๋ มันยู้จักรยู้อิหยังลงมาอยู่ อุปกรณ์สูบน้ำนี่แหละ แล้วก็มันละขึ้นไปเอาโทรศัพท์ แต่แท้มันบ่ไหวแล้ว มันทำท่าว่าขึ้นไปเอาโทรศัพท์แล้วมันก็เมือเลย แต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด ซาเฮ็ดเส้น จะแม่นซาด มดคือหลายแท้บัดนี้ ซาเฮ็ดเส้น มึงหลาบมึงจื่อเด้อว่ะ มาเมื่อคืนนี่ก็ด่ามาสุดทาง เจ๊กากีด่าว่าซั่น โอ้ย อีผีมึงเอ้ย ว่าซั่น มึงมาตายหน้าบ้านกูนี่เด้อ ดึกดื่นเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 นะ ด่าเข่งเข่ง ด่าอีจ่อย จะแม่นซาด มันบอกว่ามันเคยกิน มึงดูซานะ มันเพลียนะ เบิ่งทรง ตื่นมาก็บ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่อยาก หากะนอนหว่างตี 3 กว่าๆ นี่ ก็มาตื่นตี 5 กว่าๆ แนวนี้แหละคันมีปาร์ตี้นะ รัว โอเคพี่น้อง จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณเบิดทุกคนทุกกำลังใจหั้นแหละเนาะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวจักหน่อยสิให้อีเอื้อยไปตามเบิ่ง มันไปนอนพักผ่อนมันก็คือสิอาการดีขึ้นนั่นแหละ มื้อนี้ก็หลานสาวหลานเขยมาดำนาซอย นางลอยกับบ่าวออย กับผู้บ่าวอีกคนหนึ่ง หมู่บ่าวออย ไปสู่ <sighs> อิหยังกินน้อมื้อนี้น้อ เมนูอะไรดีน้อ เมนูอิหยังดีวะ โอ๊ย แดง เออ ต้องปลาเท่านั้นเนาะ ปลา ปลา นาเฮากะไฮ่ใหญ่ที่สุดแหละโตนี้นะ แต่ยังน้อยนะใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ลงมาดำนากะดำนาแต่มืดๆ มาเกี่ยวข้าวกะมาเกี่ยวแต่ยามกลางคืน <coughs> คิดพ้ออีพ่อลงพามาเกี่ยวเดือนแจ้งเนาะ ลงมาจักสิแม่นตีหยังโลด เพื่อแจ้งแล้วจนสิแล้วไฮ่นี่ เวลาสิดำไฮ่นี่เทื่อใดนะ โอ้ย ขี้ง้อได๋แต่กี้ คาดกะเอาควายคาดเนาะ โอ้ย ลำบากลำบน พอถึงความลำบากมาแล้วเหนื่อย โอเคพี่น้องจ๋า จากลากันเพียงส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อ